พี่แต๋วเลี้ยงหยังอยู่ครับตอนนี้
เลี้ยงแมงเม่าค่ะตอนนี้เลี้ยงแมงเม่าอยู่
อ๋อเลี้ยงแมงเม่าเลี้ยงแมงเม่า แมงเห่าหรือว่าแมงป่องนี่แหละครับ
แมงป่องช้างเฮานี่ล่ะค่ะ
อ๋อแมงป่องช้างอันนี้เป็นสายพันธุ์ของเขาเลยแม่นบ่ครับพี่แต๋ว
สายพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
อ๋อของพื้นบ้านเลย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าแมงป่องช้างแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะมันสิมีอันหนึ่งมันเป็นอันแมงป่องซื่อๆไหมคะตัวสีน้ำตาลน้อยๆอันนี้แมงป่องช้าง
ครับ อ๋อ แรกเริ่มนี่พี่แต๋วไปเห็นมาจั่งใดคือได้เอามาเลี้ยงครับเนี่ย
แรกเริ่มพี่แต้วเลี้ยงจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
พอเลี้ยงจิ้งหรีดมันตลาดมันไปบ่ได้ค่ะ
อ๋อครับ
ไปบ่ได้พี่ก็เลยคิดหาแนวว่าอิหยังสิเลี้ยงนี่แหละ
ครับพี่แต๋ว
ก็เลยไปพ้อนำแผงไอ้ขายแมงทอดแหมค่ะ
ครับผม
ก็เลยไปเห็นมีแมงอันนี้ล่ะมันแพงดี ก็เลยคิดว่าเออคันมันสิเลี้ยงได้บ่น่ะ
เออ
ก็เลยเอาลองมาเลี้ยงเบิ่ง
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาเนาะครับพี่แต๋ว
แม่นค่ะแม่น
แรกๆนี่เลี้ยงจักโตล่ะครับพี่แต๋วทดลองเลี้ยงแรกๆ
แรกๆพี่แต๋วทดลองเลี้ยง ควบคู่กันไปเลยค่ะกับการขาย
อ๋อ
ลองเลี้ยงไปนำขายไปนำทีละโตสองโตไปจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผม
ก็คันได้มาก็สะสมเอามาเลี้ยงไว้คือว่าขายได้ก็ขายได้เท่าใดก็เอาแล้วแต่ออเดอร์จั่งซี้แหมค่ะ
ครับ อ๋อครับ
แรกๆทันได้มีออเดอร์ปานใดดอกค่ะ เทื่อละ5โต10โต
อันนี้เรารับซื้อทั่วไปหรือว่าเราเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงเองครับพี่แต๋ว
รับซื้อทั่วไปก็มีเพาะพันธุ์เองก็มีค่ะ
อ๋อมันก็ออกลูกมันเองก็มี
ค่ะแม่นเขาใหญ่ยากอยู่ค่ะเขาอยากใหญ่ยากอยู่
โอ้
เลี้ยงง่ายแต่ว่าใหญ่ยาก
ใหญ่ยาก
ค่ะทีนี้ไซซ์ที่ลูกค้าต้องการก็เป็นไซซ์ใหญ่กว่าสิใหญ่สิใช้เวลาเลี้ยงก็เป็นปีปีครึ่งหรือ2ปี
อ๋อ
มันใช้เวลาโดนเกินไปไหมคะ
โอ้ปีครึ่งสั่วสิใหญ่มันก็บ่ทันลูกค้าเนาะครับพี่แต๋วเนาะ
แม่นๆค่ะ แม่นค่ะเพราะเขาท้องก็9เดือนแล้ว
ถ้าสิท่า โอ้โดนอยู่ตัวนี้
ค่ะแม่น
ป๊าดผมเพิ่งรู้นะว่าอั่น แมงเม่าแมงป่องบ้านเรานี่มันท้องเก้าเดือน
ท้อง9เดือนค่ะ
โอ
แล้วกว่าเขาสิใหญ่อีก
้
แล้ว อายุขัยเขาก็บ่ได้ว่าโดนแหมค่ะ
ครับ
2หรือ3ปีนี่เอง
เรารับซื้อข้างนอกนี่ก็สิเป็นฟาร์มทั่วไปหรือว่าตามชาวบ้านที่เพิ่น
ตามชาวบ้านเราเลยค่ะนำป่านำโคกพู้นเลยเพิ่นไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังเพิ่นเห็นเพิ่นก็ขุดมาขายจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ชาวบ้าน ครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนั้นเราก็สิบ่ทันลูกค้า
บ่ทันบ่ทันค่ะ
ออเดอร์เราก็สิหายไปซื่อๆอืม
แม่นค่ะ
วันนี้พี่แต๋วก็เลยมาลอง เพาะพันธุ์ลองเลี้ยงเบิ่งเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
โอ้ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะครับพี่แต๋ว
แม่น
จนแบบ รู้ซุอย่าง
ก็พอรู้ <chuckles>
ในการเลี้ยงแมงป่องละพี่แต๋วชำนาญละ
ก็บ่แจ้งล่ะค่ะก็พอรู้
อ๋อ
นี่ๆๆ
เอ้าจับก็ได้บ่ครับ
ช่วงนี้ค่ะ จับได้อยู่เดะค่ะ
มันบ่ตอดบ่ครับพี่แต๋ว
มันบ่ได้ร้ายปานนั้นเดะค่ะ
อ๋อ
แล้วจับได้อยู่ค่ะ
เนี่ย
นะ
โอ
เราจับได้อยู่เราบ่ฮ้าย
้บัดยามอยู่นำป่าคือร้ายแท้ครับพี่แต๋ว
คนสิเข้าใจว่าเราฮ้ายเราตกใจ
โอ
ถ้าเราบ่ตกใจเราสิบ่อันนี้ดอกค่ะ
้ ครับ ถ้าตกใจนี่คือจึกเลยแม่นบ่หาง
แม่นค่ะแต่กว่าเราสิจึกได้ก็ชื่อว่าเราต้องหนีบเด้สองข้างเราต้องหนีบเราก่อนแล้วจั่งสิเสียบเราได้
โอ้ก็คือจึกเลยบ่ได้
ค่ะแม่นๆมันจะบ่ฮ้ายคือแมงงอดอันแมงงอดนั่นฮ้าย
ตอดเลยบ่ได้เนาะอ๋อ อันเลี้ยงอยู่นี่จักปีแล้วครับพี่แต๋ว
เลี้ยงมาปีนี้เข้าปีที่สี่หรือปีที่ห้า
ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วเนาะ5ปีนี่
แม่นๆ3 4 5แล้วล่ะค่ะ
เคยแบบผิดพลาดได้ว่าถูกมันตอดบ่ครับพี่แต๋ว
ยังค่ะ เพราะว่าก็ระวังอยู่
<laughs> เออ
ยามเราสิลงในบ่อไปจับจั่งซี้แหมค่ะเราก็สิว่าเออ
ก็ดิ
เราลงไปหาแมลงมีพิษเนาะจั่งซี้แหมค่ะก็สิใช้สติ
ครับ ก็สิรู้จักว่าจับจังหวะใดเนาะพี่แต๋วเนาะเออเบิ่งจังหวะการจับว่าวิธีจับจังหวะเราสิจับช่วงใดเพิ่นช่วงเพิ่นตกใจเราก็อย่าไปจับตั่วเนาะเออ
ค่ะ ก็สิเบิ่งจังหวะแหมค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นๆๆอันยามจั่งซี้เลานอนเลาสิงัวเงียดอกค่ะมันเลยจับได้ง่ายแต่ว่าคันตกยามกลางคืนมาเลาก็สิเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเดะเลาก็สิไต่หากินแหมค่ะ
อ๋อ แมงป่องนี่แมงเม่าบ้านเรานี่ยามกลางวันสินอนวันแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะยามวันเลาสินอนเนี่ยสิอยู่นิ่งๆซี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
พอตกแลงมานี่เลาสิไต่แล้วเลาสิเริ่มหากินเนี่ย
สิไต่หากินโอ้แสดงว่าเป็นสัตว์ที่หากินยามมื้อคืนเนาะ
ค่ะแม่น เลาสิออกหากินยามกลางคืน ค่ะแม่น
อ๋อ
เนี่ยยามวันนี่มันจิ้งหรีดไต่ดังเลาอยู่เลาก็บ
เออก็บ่กินแม่นบ่ครับพี่แต๋ว
่ค่ะบ่ คันนอกจากเลาสิหิวอีหลีเด้อค่ะเลาจั่งสิกินแต่ถ้าจั่งซี้บ่กิน
อ๋อ บัดนี้เลี้ยงยากบ่ครับพี่แต๋ว
มันเลี้ยงบ่ยากค่ะ คันเราบ่มีจิ้งหรีดเราก็เอาปลวกให้กินก็ได้
อ๋อกินปลวกกับกินจิ้งหรีดเนาะครับ
ค่ะกินแมลงทุกชนิดบางเทื่อก็ไต่ไฟจั่งซี้ล่ะค่ะแมงเม่ามาก็เราก็เอาแมงเม่า
แมงเม่า ก็ตกลงเนาะอ๋อก็
แม่นค่ะ กินง่ายอยู่แมงเป็นแมงที่กินง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายก็
เลี้ยงง่ายเนาะ
กินบ่เปลือง เลากินน้อย
ผมก็ว่ามันสิบ่เปลืองอยู่เพราะว่ากินแต่ยามมื้อคืน <laughs>
เลาบ่เปลืองเลาสิบ่กินดู๋คันกินเทื่อหนึ่งเลาก็สิอยู่ได้เป็นมื้อสองมื้อจั่งซี้แหมค่ะเลาจั่งสิหากินใหม่
ครับ บัดนี้บ่อเรานี่เราเฮ็ดใหญ่ เท่าใดครับพี่แต๋วนี่ที่เราเฮ็ดไว้นี่ หรือว่าตามที่ความต้องการเราเลย
แม่นแม่นค่ะ
บ่ได้กำหนดว่า
บ่ได้กำหนดบ่ได้กำหนด
กว้างเท่านี้สูงเท่านี้บ่ได้กำหนดเลย
บ่ ค่ะบ่ค่ะ
อ๋อพื้นที่เราสิเฮ็ดส่ำใดเราก็เฮ็ดได้แม่นบ่ครับอื
ค่ะแม่น
ม
ถ้าบางคนเพิ่นก็อาจสิซอยเป็นสองแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้พี่แต๋วก็มีความรู้สึกว่า พี่แต๋วอยากเลี้ยงมันเป็นแมงที่อยู่ร่วมกันได้
ครับ
ก็เลยว่าเฮ็ดใหญ่ๆเลยให้คนลงได้เลยแหมค่ะ
ครับ
เวลาจับก็สิจับง่ายคันมีกระเบื้องเก่าไอ้แผงไข่เก่าจั่งซี้ก็ถิ้มลงไปจั่งซี้
มีแบบไต่ออกบ่ล่ะพี่แต๋วยามมื้อคืนห่า
บ่ค่ะนี่เรากันไว้อยู่นี่
อ๋อ อ๋อมีแนวกั้นอยู่
ค่ะนี่
อ๋อมันเป็นลื่นๆตัวนี้
แม่น
อ๋อถ้าสมมุติว่าขึ้นมาถึงนี่
อันนี้เราก็ขัดเงาจักหน่อยขัดแล้วเราก็มีอันนี้
อื มเพราะว่าผมเห็นแต่อั่นแบบนี้
จ้ะ
แบบนี้ผมย้านแบบว่าเออยามมื้อคืนเขาออกหากินเขาสิพากันไต่ออก
แล้วก็สิไต่ถึงประมาณนี้ล่ะค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็มีไต่ขึ้นอยู่หั้นออกบ่ได้
ค่ะแต่ออกบ่ได้มาถึงนี่แล้วก็ตก
อ๋อ ครับ ก็มีวิธีป้องกันของเราอยู่เนาะอ๋อ
ค่ะแม่น
มีลูกค้าเขามาซื้อแบบพ่อแม่พันธุ์ไปขยายพันธุ์บ่ครับพี่แต๋ว
มีหลายค่ะ
มีอยู่เนาะ
แล้วก็ส่วนมากแต่ว่าส่วนมากที่เขามาส่วนมากจะเป็นต่างชาติค่ะเขามา
ต่างชาติ
แม่นก็สิเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นจั่งซี้แหมค่ะ
เขาเจ้าไปเฮ็ดแนวกินหรือว่าไปเลี้ยงพ่อพันธุ์คือกันครับ
บางคนก็เอาไปเฮ็ดยา
เฮ็ดยา
ค่ะเอาไปเฮ็ดยาบางคนก็เอาไปเลี้ยงต่อ
เออ ทางจีน
คืออยากได้
เขาเจ้ามักเฮ็ดยาเนาะ
จีนส่วนมากสิเอาไปเฮ็ดยาค่ะ
ออเดอร์เรานี่เราขายเป็นเดือนหรือว่าเป็นมื้อขายทุกมื้อบ่ครับพี่แต๋ว
ขายทุกมื้อค่ะ
โอ้เป็นรายได้เราดีเดะเนาะได้ขายทุกมื้อ
ค่ะ มีขายทุกมื้อเพราะว่า เราก็มีทั้งตัวเป็นแล้วก็ตัวฟรีซแหมค่ะ
อ๋อครับพี่แต๋ว
เราก็ฟรีซไว้นำ
ขายจั่งใดครับพี่แต๋วครับ
คันไซส์ใหญ่ๆจั่งซี้ก็แล้วแต่เราคุยลูกค้าล่ะค่ะคันไซส์ใหญ่แล้วท้องพร้อมจั่งซี้ก็ตัวละ30 บาท
โอ
ตัวแบบพี่แต๋วจับว่างหั้นน่ะก็ตัวละ30 บาท
้ ละ 30 บาทครับผม
ค่ะ
บ่แม่นธรรมดาครับ ป๊าดตอนแรกคิดว่ามันโตละ5 บาท10 บาท โอ้มัน รายได้เราดีเลยตัวนี้พี่แต๋ว
ก็พออยู่ได้อยู่ค่ะ
เออถ้าตกเป็นเดือนนี่เคยเฉลี่ยได้บ่ครับพี่แต๋วเป็นเดือนเราถึงเท่าใด
หกหลักอยู่ค่ะ
พู้น หกหลัก ป๊า
บางเดือนเด้ค่ะหมายถึงบางเดือน
ดสุดยอดสุดยอด
ก็ตกหกหลักอยู่แต่ว่าพื้นๆนี่ก็สิอยู่ห้าหลักนี่ล่ะค่ะ
ห้าหลักคือแน่นอนเลยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด
ได้คือชัวร์ๆนี่คือห้าหลัก
ป๊าด
บางเทื่อมันก็สิอยู่กับของเราคันของเรามีบ่พอจั่งซี้ออเดอร์มาหลายๆก็บ่ได้แหมค่ะ
อ๋อครับ บัดนี้ยามเราขายเราก็นับเป็นโตแม่นบ่ครับพี่แต๋ว
ขายเป็นโตพี่แต๋วขายเป็นโตพี่แต๋วบ่ขายเป็นโล
เป็นโต เราบ่ได้ชั่งเป็นจำนวนกิโลเนาะ
ค่ะมันสิน้อยๆพี่แต๋วก็ขายเป็นโต
ครับผม เป็นโตเราสิได้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันโอ้ สั่วสิเลี้ยงมันใหญ่เราใช้ระยะเวลาหลายเดือน
ถ้าเรามาขายเป็นโล พี่แต๋วก็ต้องคิดอยู่คือเก่าว่ามันจักโตคือเก่าแหมค่ะ
ครับผม อันนี้เขาอายุจั่งใดพี่แต๋วอยู่ได้จักเดือน แมงเง่าเรานี่แมงป่องเรานี่
หมายถึงว่าอยู่อายุเขาแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ก็2-3 ปีเด้ค่ะ
โอ้2-3 ปี
แม่นๆจากน้อยมาหาใหญ่เด้
ถ้าเกิดว่าบ่ตอดกันบ่กัดกันก็สิตายยากอยู่เนาะครับพี่แต๋วเนาะอ๋อ
ค่ะแม่นๆค่ะ
ยามเราเลี้ยงนี่เรามี พบปัญหาอิหยังบ่พี่แต๋วที่แบบว่าสร้างความเสียหายให้เรามี มันมีอิหยังที่มากินมันบ่
บ่มี ไก่ลงบ่อนี่ค่ะ
<laughs> ไก่ลงคือกินเลย
<chuckles> แม่นค่ะถ้าไก่ลงบ่อนี่ค่ะ
เออ
อันอื่นก็บ่มีเพราะว่ามดก็บ่ขึ้น
หมดก็บ่ขึ้น
มดก็จะบ่ มันจะบ่กัดของสดแหมค่ะ
ครับ ศัตรูของแมงป่องนี่ก็คือไก่ตัวสำคัญเลย
ไก่นี่ล่ะค่ะ แม่น
เออ ก็ได้ปิดไว้บ่ครับพี่แต๋วครับ
บ่ค่ะพี่แต๋วเฮ็ดไว้จั่งซี้เลย
อ๋อก็เปิดไว้เลย
แม่นค่ะ
ไก่เราก็ไล่เอาเนาะเพราะว่าเราก็อยู่เรือนตลอด
แม่นค่ะ ที่นี่มันก็สินี่แล้วล่ะมั้ง มันสิรู้ว่าเราแพงแล้วล่ะมั้งมันก็บ่เห็น
ครับ อ๋อครับ
มันก็จะบ่มาแล้วแหมค่ะ
โอ้รายได้ก็ดีตัวละ30บาทโอ้เป็นตาเลี้ยงขายอยู่เดะครับพี่น้องตลาดช่วงนี้ก็ความต้องการสูงอยู่เนาะครับพี่แต๋วเนาะ
แม่นแม่นมัน
อื ม
ยังไปได้อีกไกลอยู่ค่ะ
ถ้าจั่งเพิ่นบ่มาซื้อพ่อแม่พันธุ์นี่พี่แต๋วมีหม้องส่งบ่เราส่งตลาดใด
พี่แต๋วมีลูกค้าส่งประจำของพี่แต๋วอยู่ค่ะ
อ๋อเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังครับ
เพิ่นเอาไปไอ้ก็มีเป็นห้องเย็น
อ๋อ
ห้องเย็นเพิ่นก็เอาไปขายต่อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วก็พวกพ่อค้าแมงทอดจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้สายแมงทอดสาย
ค่ะแม่น
พวกสายสตรีตฟูดน่ะเนาะครับทอดแมงขายนำ
แม่นแม่นค่ะแม่นค่ะ
ข้างถนนโอ้ผมว่านี่น่าสิลงฮอดโซนชลบุรีพัทยานะนี่ครับ
พู้น
โซนพู้นเดะฝรั่งกิน
กระบี่ ภูเก็ตพู้นค่ะ
แม่นครับโซ
ลูกค้าหลายทางพู้น
นนั้นเขามักกิน
เกาะสมุย เกาะพะงัน
ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นมักกินเนาะ
ค่ะแม่น แล้วก็เชียงใหม่ลูกค้าสิอยู่โซนจั่งซี้ค่ะ
อ๋อแมงทอดนี่ก็คือสุดยอดของนี่แหละผมว่าเป็นราชาแมงทอดได้ไปแมงป่องนี่
ค่ะแม่น
แมงเม่าเรานี่
ตัวชูงานเลยล่ะค่ะ
ครับราชาแมงทอดเลยตัวนี้เพราะว่าได้ยินคนว่าเพิ่นกินแล้วโอ้เพิ่นว่ามันแซ่บแซ่บกรอบดีครับ
เป็นยาพร้อม
ครับผม
เนี่ยเลาสิอยู่ของเลานี่เลาสิอยู่จั่งซี้ล่ะนี่
โอ้
เลาสินิ่งเลาสิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ
อันนี้น้ำเอาไว้ให้กินบ่ครับพี่แต๋วครับ
แม่นค่ะขาดน้ำบ่ได้เด้อค่ะ
ขาดน้ำบ่ได้เนาะ
เลี้ยงแมงเม่านี่ขาดน้ำบ่ได้
อ๋อ
แมงเม่านี่มักน้ำ
อากาศร้อนอากาศหนาวก็อยู่ได้เบิด
แม่นค่ะ
สิเป็นยามหน้าร้อนหน้าหนาวเราก็
ค่ะ เราก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
บ่
เราก็เอาแนวคลุมให้เลา ให้เลามีหม้องอยู่หม้องหลบหม้องซ่อนแหมค่ะ
เพิ่นสิมักซุ่มๆนี่เนาะครับตามธรรมชาติเนาะพี่แต๋วเนาะ
แม่นค่ะ อยู่ซุ่มๆ
เท่าที่หม้องเราเคยเห็นแม
ค่ะแม่น
งเม่าเรานำบ้านนำทุ่งเรา
เนี่ยเบิ่งพื้นก็สิออกน้ำซุ่มๆอยู่ค่ะนะ
อ๋อนี่
เนี่ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ยกองนี่จักร้อยตัวนี่พี่แต๋ว
สิบ่สองอยู่ติค่ะ
ป๊าดเห็นนิ่งๆบ่แม่นตายเดะครับนี่มันนอนเดะนี่
เลานอน
เรานอนเดะนี่กำลังนอนอยู่เดะนี่นี่นี่ป๊าดโอ้ทอดก็แต่เดี๋ยวเบิ่งอยู่จั่งซี้ก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะ <laughs> ถ้าทอด
หมกแฮ่งแซ่บ
เมนูหยังเกาะพี่แต๋ว
หมกค่ะ
เออพี่แต๋วว่าหมกแซ่บเด้อ
หมกแซ่บ
ผู้ใดเอา
หมกปั่นใส่มัดปั่นละเอียดละเอียดปั่นใส่ไข่แหมค่ะ
อ๋อ
ปั่นใส่ไข่คันบ่อยากให้ไอ้
การ
บ่ให้เลาดำก็ใส่กล้วยดิบไป
ครับการจัดการบ่อเรานี่เราก็คล้ายๆอิงธรรมชาติเลยเนาะครับพี่แต๋วเนาะ
ค่ะต้องเฮ็ดให้คล้ายๆธรรมชาติค่ะ
มีขอนไม้
มีหม้องให้เลาหลบแหมค่ะ
มีท่อแบบพัสลอนนี่แหละ
เลาก็สิเข้าไปนอนในหั้นล่ะค่ะ
เออถ้าแม่นอยู่นำเรือนเราเปิดนำซุมท่อจั่งซี้เราก็สิเห็นอยู่เดะนี่
แม่น หั้นล่ะเราก็สังเกตเอาจั่งซั้นล่ะค่ะ
อ๋อ
เวลาเราเลี้ยง เราไปเห็นเลาอยู่หม้องจั่งใด เราก็จัดบ่อให้คล้ายๆจั่งซั้นเลยแหมค่ะ
ครับ ครับ อันนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองบ่อบ่ครับพี่แต๋วครับ
ค่ะแม่น
เฮาได้แยกรุ่นแยกไซส์มันบ่ครับแต่ละบ่อ
แยกไซส์ค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่
อันนี้ไซส์ใหญ่
อันนี้ไซส์น้อยบัดนี้บ่อนี้ไซส์น้อย
ถ้าแม่นอยู่นำกันนี่กัดกันนี่แม่นบ่ครับผมว่าอยู่
กัดค่ะคันอาหารบ่เพียงพอนี่ ตัวใหญ่น่ะสิกินตัวน้อย
อ๋อครับ
ก็เลยต้องแยกออกแหมค่ะ
ครับ แหม
เจอลายเสือ
มีแต่สกอร์เปียนครับโอ้ สุดยอดเลยครับอยู่ในไม้แห่งครับ
นี่ล่ะเลามักอยู่จั่งซี้เราต้องเลี้ยงเลาให้อิงธรรมชาติที่สุดแหมค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผมเพิ่นสิมักอยู่ในอั่น
ค่ะ
นำกาบไม้นำหลืบนำหยังนี่เนาะพี่แต๋วเนาะ
อยู่นำ หลบๆซ่อนๆ ค่ะแม่นค่ะ นี่อยู่ในนี้ก็สิเต็มหมดแล้วค่ะ
โอ้พู้น เต็มซุบั้งไม้ไผ่
เราก็จัดให้เลาอยู่ให้มันซุ่มๆจักหน่อยนี่ค่ะ
ครับ
บ่ถึงกับแฉะให้ซุ่ม ให้มันเย็น
บัดนี้อั่นบ่อเราที่เฮ็ดไอ้ซุ่มๆจั่งซี้เราเอาน้ำมาฉีดบ่พี่แต๋ว
บางเราต้องสังเกต ถ้ามันร้อนคักได้ฉีดเลยค่ะ
ครับ
อากาศร้อนคักๆน่ะได้ฉีดให้เพิ่นเลย
คันซั้นดินอยู่ในบ่อเพิ่นมันสิอันนั้นเนาะพี่แต๋วเนาะมันสิแห้งเนาะ
ค่ะแม่นมันก็จะระอุแหม มันก็จะร้อนแหมค่ะ
แดด แดดระอุนี่ดินแห้งมันก็สิมีความร้อน
ค่ะแม่น
อืม โอ้พี่แต๋วคือสิคลุกคลีกับเพิ่นคักเนาะแบบ <laughs> แบบบ่ย้านเลย
<laughs> มันอยู่นำกันโดนแล้วแหม
เออ แต่กี้ก็เลี้ยงอั่นตะขาบคู่กันแม่นบ่ครับพี่แต๋ว
ค่ะแม่น ตะขาบ
แต๋วเลี้ยงตะขาบ
มันมีตะขาบมีกิ้งกือ
กิ้งกือ
แม่น
กิ้งกือแล่นนำทุ่งบ้านเรานั่นบ่ครับพี่แต๋วโอ้
แม่นค่ะแต่อันหมู่หลายๆเดะ มันจะเป็น ที่ตลาดหาน่ะ มันจะเป็น อิหยังวะ แถบส้มแหม
เอ้ามันกินได้อยู่บ่ครับพี่แต๋วกิ้งกือ
เพิ่นบ่ได้ไปกินอันนั้นเอาไปเลี้ยงค่ะ
อ๋อไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงสวยงาม พู้นเดะเขา
อ๋อ
ว่าเดะ
สัตว์แปลกสัตว์หายากเนาะเพิ่นให้ไปเลี้ยงยาวอั่นเลี้ยงงามเนาะครับพี่แต๋ว
แม่นค่ะ มันก็หมด
ออเดอร์นี่ก็มา
มาเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
แต่กี้มีฮอดบึ้งพู้น
โอ้เลี้ยงผึ้งพร้อมว้า
บึ้งพร้อม
พี่แต๋วมัก เลี้ยงแบบพวกสัตว์หายากๆเนาะ
แม่นๆค่ะ
แปลกๆหายากๆครับ
บ่อยากเลี้ยงอันแนวคนเลี้ยงแหม
ครับ
คันแนวคนเลี้ยงมันคู่แข่งมันหลายค่ะ
ครับ
นี่ลอกคราบใหม่เดะค่ะนี่
เอ้า
เพิ่งออกจากลอกคราบเดะนี่
ผมว่ามันตายเดะว่าหั้น
บ่
เออผมว่าพี่แต๋วเหยียบตายเดะ <laughs> อ๋อที่แท้ลอกคราบ
ลืมจับขึ้นให้เบิ่ง เลาลอกคราบ
อ๋อ
เนี่ย โตเลาสิบ่ทันได้ดำ เพิ่งออกจากลอกคราบ
อ๋อครับ
หาแนวคุมให้เรา เอาไปหาอยู่หม่องหลบ เขาสิกิน
บัดนี้ห่าผู้เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นอยากเลี้ยงนี่ พิกัดฟาร์มพี่แต๋วอยู่ไสครับ
อยู่บ้านสร้างแก้วค่ะ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
เบอร์โทร 0952542114
ครับผม
ค่ะ
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายให้ จำหน่าย
ค่ะ พร้อม พร้อมตลอดค่ะ ถ้าอยากเลี้ยงก็ให้คำปรึกษาได้ค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงแล้วว่าบ่มีหม่องขายก็เอามาขายให้เฮาเลยก็ได้
พี่แต๋วรับซื้ออีกเด้อ
ค่ะ ครับ แม่น แม่น แม่น
ถ้าคิดว่าเอาไปเลี้ยงแล้ว คิดว่ามันจะบ่มีตลาดเนาะ
ย้านเจ้าของบ่มีตลาดเลี้ยงมาเลยค่ะ
ครับ
เอามาขายเลย รับบ่อั้น
ครับผม